ความหลากหลายทางชีวภาพก็คือสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ถ้าเราจะเรียนรู้ในเรื่องการจัดการที่ดี ต้องเรียนรู้ธรรมชาติ
ตั้งแต่สมุทรสงคราม ราชบุรี หาดหัวหิน ชะอำ ไล่ขึ้นไปจรดภูเขาสูง เขตแดนไทยพม่าที่เรียกว่าป่าละอู
นี่คือโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริคือ สหกรณ์โคนมห้วยปัจจัย
ตอนนี้ผมเข้ามาก็มีแม่ให้มา 20 บาท
น้ำก็ไม่มี ปลูกข้าวโพดก็เหี่ยวตายปลูกผักชีก็หาน้ำรดไม่ได้ อยู่ไม่ได้แล้วมาปลาละอู
ทุกข์ยากจากความแห้งแล้ง สภาพเสื่อมโทรมของผืนป่า และวันนี้ความชุ่มชื้นของผืนป่าก็ได้ฟื้นคืนมาบ้าง หลังจากที่มีโครงการพระราชดำริของสองพระองค์ได้เข้าไปพลิกฟื้นผืนป่า พัฒนาแหล่งน้ำ
เป็นของโครงการในหลวงนะ
พื้นที่ดินมีน้ำมีความชุ่มชื้น ผู้คนสามารถเพาะปลูกหลายหมู่บ้านเริ่มมีอาชีพใหม่ ธรรมชาติของป่าปลูกใหม่ ตามทฤษฎีปลูกป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่าง การปลูกพืชผักสวนผสม การขุดกักเก็บน้ำ เป็ด ไก่ วัว ควาย ความหลากหลายของผลผลิตฝีมือจักสาน การแปรรูปอาหารเริ่มหวนกลับมาอีกครั้ง
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกไม้3อย่างได้4อย่าง คือได้ทั้งไม้มาเป็นอาหารไม้ใช้สอยไม้ฟืนแล้วก็ได้เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้รับที่พระราชทานในหลวง ผมไม่มีอนาคตเลยครับ
ประเทศต้องจับมือฉันนะฉันคิดว่าฉันไม่อดตายนะ
ต่อยอดภูมิปัญญา พัฒนาเศรษฐกิจจากฐานราก